สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบท่านอีกครั้งหนึ่ง ผูกดาวตามเดือนมองว่าในเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับเป็นจังหวะที่ดวงดาว ในจักรราศีโคจรมารวมตัวกัน ซึ่งเป็นการรวมตัวที่โบราณอาจารย์ท่านใช้คำว่า พระจันทร์ครึ่งซีก พระจันทร์ครึ่งซีกนี้ประกอบด้วยดาวมาเรียงตัวกันทั้งหมดหกราศีตั้งแต่ราศี ธนูแล้วก็ผมรอจังหวะให้พระจันทร์มาเป็นมหาอุด มาอยู่ที่ ราศีพฤษภหกราศีนี้ก็ ถือได้ว่าเป็นพระจันทร์ครึ่งซีกหรือพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว แล้วก็มาดู ลัคนาหรือคนที่เกิดราศีพิจิก ธรรมชาติของราศีพิจิกนี่ก็จะมีจุดเด่นเรื่องของการ เก็บตัว เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง มีความคิดที่ ลึกล้ำ แล้วก็ ถ้าดูจังหวะว่าตัวเอง ที่จะต้องลงมือปฏิบัติหรือลงมือทำงานหรือประกอบกิจการอะไรก็แล้วแต่ มักจะเป็นคนที่คู่ต่อสู้หรือคนที่อยู่ข้างนอก อ่านใจยากหรืออ่านวิธีการทำงานยาก ฉะนั้นจุดเด่นของเขาเมื่อเขาพร้อม แล้วก็เมื่อชาวพิจิกมีความพร้อมในทุกๆด้านก็จะเปิดตัว ไม่ว่าจะเป็นการค้าธุรกิจคนรักครอบครัวการเงิน หรือแม้กระทั่งการแข่งขัน ฉะนั้นคุณสมบัติของ ราศีพิจิกนี้เขาเรียกว่าดวง ดวงขับพลขับพลก็คือ เจ้าเรือนลัคนาหรือเจ้ารา เจ้าเรือนราศีคือพระอังคาร ราศีพิจิกนั้นจะอยู่ด้านหลัง มีดาวทั้งหมดหกดวงมีดาวทั้งหมดหกราศีเขาเรียกว่า พระจันทร์ครึ่งซีก ความเด่นของพระจันทร์ครึ่งซีกนี่ก็จะมีองค์ประกอบว่ามีความหลากหลาย หก สาม สี่ในธนูนี่ก็จะเอื้อมไปถึงเจ็ดถึงแปดถึงห้าถึงเก้าถึงสองถึงศูนย์และก็ ถึงหนึ่ง และที่โดดเด่นไปมากกว่านั้นก็คือชาวพิจิกเนี่ยมีดาวการเงินอยู่ข้างหน้า เรียกว่ามหาจักรก็คือพระศุกร์ พระอังคารก็เป็นตัวเองก็คือตำแหน่งของพิจิกนี่ก็คือพระอังคารเป็นเกษตรและก็ราศีเมษก็เป็นเกษตร ฉะนั้นพระอังคารอยู่ข้างหน้าก็มองตัวเองออกว่าตนเองจะต้องทำอย่าง อองค์ประกอบสำคัญของราศีพิจิกพระจันทร์ครึ่งซีกโบราณอาจารย์ท่านพูดว่ามีความหลากหลายมีความเกื้อกูลแล้วก็มีลักษณะความโดดเด่น ที่สำคัญสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ ในช่วงเดือนมกรานี้มีดาว เรียงรายกันทั้งหมดหกราศีโดยมีพระจันทร์เป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีพฤษภ ครับ หนึ่งก็คือ เป็นนพเคราะห์ที่เรียงราย รวมกันหกราศี ถ้าสมมุติว่าโหราศาสตร์เป็นจักรวาลทั้งหมดสิบสองราศีถ้าพูดเป็นภาษาทั่วๆไปก็หมายถึงว่าได้ไปครึ่งจักรวาลก็คือได้ไปถึงหกราศีตนเองก็อยู่ข้างหลังเป็นดวงขับผลคือเคลื่อนย้ายหรือเคลื่อนไหวหรือมองไปข้างหน้า มีองค์ประกอบหนึ่ง บริวารหรือคนอยู่ใกล้มักจะทำอะไรให้คำว่าบริวารนี้เป็นศัพท์ที่ทางโหราจารย์หรือโหราศาสตร์ตั้งแต่โบราณใช้มาโดยมากก็จะเป็นเรื่องของทักษะ อะไรคือบริวาร บริวารถ้าดูจาก ราศีพิจิกก็คือพังคารความขยันความสามารถ การทำอะไรที่มองว่าตนเอง มีความสามารถที่จะทำได้มีกำลังดีมีความคิดดี และที่สำคัญก็คือการเงินดีด้วยนะเขาเรียกว่าบริวารจัดแจงให้ทุกๆเรื่องราว ประเด็นที่สองก็คือคนอุปถัมภ์ ในช่วงจังหวะเดือนมกราเนี่ยในเมื่อมี ดวงดาวที่มารวมตัวหกราศีเป็นพระจันทร์ครึ่งซีกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า อุปถัมภ์เนี่ย หมายถึงความเกื้อกูลหรือการสนับสนุน ถ้าลองสังเกตดูว่าเวลาทำงานเนี่ยถ้ามีคนอุปถัมภ์ทางด้านความคิดคือให้ความคิดถ้ามีคนอุปถัมภ์เรื่องเงินทองก็คือว่าขาดเหลือเผื่อเกินอะไรก็จะ support หรือดูแล ถ้ามีคนอุปถัมภ์เรื่องเครื่องมือเราก็จะทำงานได้สะดวกถ้ามีคนที่เห็นใจหรืออยากจะช่วยเหลือโดยบอกว่ามีอะไรบอกผมหรือมีอะไรบอกดิฉันถ้าดิฉันทำได้ดิฉันก็จะช่วยเหลือคำว่าการการอุปถัมภ์ก็คือไม่ว่าจะเป็นความคิดการเงินหรือและแม้กระทั่งแรงแรงกายนะครับ แต่คนที่ทำงานไม่มีไม่มีใครอุปถัมภ์เกื้อกูลเนี่ยมันก็จะยากคือ ต้องใช้ความสามารถมากๆถึงจะทำได้แต่คนที่ที่ได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจูจากผู้ใหญ่หรือคนที่อยู่รอบตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นคนมีบุญบุญก็คือมีคนปวารณาหรือมีคนตั้งเจตนาว่าอยากจะช่วยเหลือ ฉะนั้นดวงมหาจักรขอโทษดวง พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ยประการที่สองก็คือมีคนอุปถัมภ์ ประการที่สามก็คือมีคนอนุเคราะห์อนุเคราะห์นี่ก็หมายถึงว่าสมมติเราเป็นเด็ก มีผู้ใหญ่ที่มีฐานะ ทางด้านการเงินมีวุฒิภาวะมีประสบการณ์นี่คอยคอยดูแลอนุเคราะห์ว่า น้องมีอะไรบอกพี่หรือคุณมีอะไรบอกผมหรือ อ่า อะไรก็แล้วแต่ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านจะบอกว่ามีอะไรให้บอกเขาเรียกว่าอนุเคราะห์อนุเคราะห์ก็คือผู้ใหญ่ให้กับเด็ก อ่าเป็นการ บอกล่วงหน้าว่าถ้ามีอะไรขัดข้องหรือมีอะไรไม่สะดวกในการทำงานประกอบสัมมาอาชีพการเรียนการศึกษา ชีวิตคู่หรือแม้กระทั่งปัญหาในครอบครัวต่างๆนี่เขาบอกนะฉะนั้นในช่วงเดือนมกรานี้ดวงดาวมารวมตัวกันเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ประการที่สามมองไปที่การอนุเคราะห์ประการที่สี่ เขาบอกว่า มีคน มีคนอะไรครับมีคนช่วยเหลือ อ่า คำว่าช่วยเหลือนี่หมายความว่าประสบปัญหานะประสบปัญหาก็คือทำไปแล้ว เดินไปแล้วลงทุนไปแล้วหรือทำไปแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตามตามเป้าที่เราต้องการก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือชี้แนะหรือเป็นกุญแจสำคัญสำคัญให้ ประการสุดท้ายเลยก็คือ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวถือว่าเป็นความโชคดีดวงดาวที่ปรากฏก็เป็นดวงดาวที่มีคุณภาพเช่นพระจันทร์เป็นอุดนะในราศีพฤกษ์ พระศุกร์เป็นมหาจักรดวงชั้นนอกชั้นในนี้มีความสอดคล้องกัน ฉะนั้นจึงเป็นจังหวะโชคดีของชาวราศีพิจิก อันนี้ก็คือหนึ่ง พระจันทร์ครึ่งซีกนี้ก็คือมีเรื่องราวต่างๆให้ทำมีคนอุปถัมภ์ มีคนอนุเคราะห์มีคนช่วยเหลือบริวารต่างๆที่รอบตัวเรานั้นให้การสนับสนุนแล้วก็เวลาประสบปัญหาก็มักจะได้การอุ้มชูจากคนที่อยู่รอบข้างอันนี้คือจังหวะที่ดวงดาว มารวมตัวกันหรือมีทั้งหมดหกราศีในช่วงเดือนมกรานี่คือความโดดเด่นของพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวของชาวพิจิกและชาวพิจิกเนี้ยก็มันมีความจำเป็นหรือมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจอยากจะเปิดตัวทางธุรกิจอยากจะเปิดตัวเรื่องคนรักอยากจะเปิดตัวเรื่อง เอ่อเรื่องงานเรื่องอะไรที่ตนเองเป็นเป็นธุรกิจส่วนตัวที่ตนเองสามารถจะคุมได้หรือ สามารถจะดูแลได้เพราะว่าตนเองอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังก็หมายว่าดวงดาวทั้งหมดอยู่ข้างหน้าคือมองไปข้างหน้าแล้วมันมันมีโอกาส ที่จะได้ดังที่เราต้องการดังนั้นเป็นจังหวะดีของชาวพิจิกจึงหยิบเอาราศีพิจิกมาวิเคราะห์ ประการต่อมาก็คือเรื่องเงินเรื่องเงินนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าพระศุกร์ เป็นมหาจักรพระศุกร์ก็คือเงินครอบครัวความรักความสำเร็จ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเรื่องการเงินเรื่องของอาหารเรื่องของชีวิตคู่เรื่องของการเริ่มต้นถึงใหม่ๆในทางที่เป็นบวกเกี่ยวกับการเงินนี้สามารถทำได้เลยในช่วงเดือนมกรา โบราณอาจารย์ท่านก็บอกเอาไว้ว่าคำว่ามหาจักรกับเกษตรต่างกันยังไงเกษตรแปลว่าความมั่นคงแต่มหาจักรนี่แปลว่า ต้องต่อสู้ เอะอะหรือลงสนามหรือมีการแข่งขันท่านผูกคำกลอนเอาไว้ว่ามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จหรืออยากจะก้าวหน้าต้องลงนะ ต้องลงอะไรครับต้องลงลงแข่งขันลงต่อสู้ และมีอะไรก็ต้องมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มาง่ายๆท่านจึงใช้คำว่ามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ถ้าอยากประสบความสำเร็จเรื่องการเงินต้อง ต้องประเมินความสามารถตนเองและต้องสู้ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ในพจนานุกรมในคำว่าโฉงเฉงเนี่ยหมายถึงเอะอะเสียงดังหรือมีลักษณะของการโต้เถียงลักษณะของการพูดคุย นะครับฉะนั้นมหาจักรเรื่องการเงินพระศุกร์เนี่ย ก็ต้องพูดคุย ก็ต้อง สู้ก็ต้องแข่งขันและที่สำคัญมันไม่ได้มาง่ายๆฉะนั้นเรื่องการเงินในชาวพิจิกนี่ก็ถือได้ว่า เป็นจังหวะของของการเงินที่ ประสบความสำเร็จหรือประสบความก้าวหน้า เอ่อถ้าขับนวางดวงชั้นในออกมาแล้วพระศุกร์จะเป็นประแต่ว่าพระศุกร์ในเอื้อมถึงพระจันทร์เอื้อมถึงพระเสาร์เป็นราชาโชค นะครับฉะนั้นเนี่ย ความเป็นใหญ่หรือความสำเร็จก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของการต่อสู้ ครับฉะนั้นเรื่องการเงินนี่ก็ถือได้ว่า ต่อสู้แล้ว ลงแล้วทำธุรกิจแล้วแข่งขันแล้วหรือสิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้นะครับก็ต้องได้เพราะว่า พระศุกร์เป็นอะไรครับเป็นมหาจักรสมกับคำกรอนที่ว่ามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันบุกบันฟันโฉงเฉงก็คือไม่มีใครยื่นให้ง่ายๆแต่มันเป็นจังหวะของชาวพิจิกที่ที่จะต้อง ลงแข่งขันหรือลงต่อสู้ หรือลงมือทำหรือเปิดตัวนะเรื่องการเงินนี่ก็ถือว่า ไม่ห่วงชาวพิจิกในช่วงเดือนมกรา เรื่องงาน เรื่องงานเรามาดูคัมมะ งานนี่เป็นพระอาทิตย์พระอาทิตย์นี่ไปอยู่อะไรครับ พระอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนเสาเสาเป็นราชาโชค ฉะนั้นนี่งานเนี่ย ชาวพิจิกในช่วงเดือน กุมภา จะมีงานค้างไม่ได้เพราะว่าพระอาทิตย์เกาะโจโลเลิกพระเสาร์เกาะเทสาตรี นะ เหตุผลก็คืองานที่มันค้างหรืองานเก่าที่มันตกผลึกหรือไม่ได้ ดั่งใจหรือไม่เป็นไปตามเป้าในช่วงเดือนมกราเนี่ยต้องรีบต้องเร่งต้องทำเหตุผลที่ต้องรีบต้องทำต้องทำเนี่ยเพราะว่าพระอาทิตย์ไปเกาะ ไปเกาะดวงฤกษ์ที่เป็นโจโลก็คือหมายความว่าผู้ใหญ่ท่านขอมันมีความจำเป็นที่จะต้อง บอก มันมีความจำเป็นที่จะต้องส่งต่อมีความจำเป็นที่ต้องให้งานสำเร็จแต่ว่า ถ้าดูในนวางดวงชั้นไหนแล้วพระอาทิตย์นี่ไปเกาะ เกาะอะไรครับเกาะ นวางพฤหัสบดีพฤหัสบดีเป็นเรือนสุภะคืองานเนี่ยทำได้ตามเป้า ซึ่งงานจะมีความรีบร้อนรีบเร่งหรือผู้ใหญ่ท่านอยากจะได้ หรือเงื่อนไขของเวลามันมีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ทำให้จบท่านก็สามารถทำได้ฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยก็ถือว่า ผ่านเพราะว่า อานิสงส์ของพระจันทร์ครึ่งซีก เรื่องเงิน เงินไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เงิน อย่างมีระบบเขาเรียกว่ามีวินัยในการใช้เงินไม่ว่าจะเป็นการหา หานี่ก็คือการแสวงหาเพราะว่า ในนวางนั้นก็คือพฤหัสบดี เจ้าเรือนกระดุมพระนี่เป็นมหาอุดแสดงว่าเงิน ครับเงินนี้ได้มาจากงานได้มาจากความสามารถฉะนั้นก็ย่อลงมาว่าเป็นการใช้เงินเป็นการหาเงินและก็เป็นการช่วยเพราะว่ามีคนอุปถัมภ์มีคนค้ำชูมีคนเกื้อกูลและมีคนช่วยเหลือถ้ามีความจำเป็นที่ต้องขอตัวช่วยท่านก็สามารถขอได้ แล้วก็ค่อนข้างจะเดินหน้าและค่อนข้างจะประสบความสำเร็จฉะนั้นดาวการเงินเด่นมากดาวการงานเด่นมาก และ นอกเหนือจากดาวการเงินการงานเด่นแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าการหา การใช้หานั่นก็คือการแสวงหาทรัพย์การใช้ก็คือใช้เงินอย่างเป็นระบบหรือมีวินัยในการใช้แล้วก็การช่วยเหลือการช่วยเหลือก็มาดูศาสตร์ชะศาสตร์ชะนี่เป็นอะไรครับเป็นพระเสาร์พระเสาร์อยู่ในนวางคาร พระเสาร์เป็นราชาโชคต้องการได้เงินก้อนต้องการอยากจะได้เงินที่ที่เป็นเม็ดเงินที่วงเงินค่อนข้างสูงเพื่อทำอะไรต่อท่านก็สามารถจะขอความช่วยเหลือได้ การที่หกเรื่องของความรักมาดูปุตตะ เรื่องของความรักนี่ก็คือถ้าว่าไปแล้วเนี่ยในนวาง ในนวาง ราหูนี่ไปเกาะ ตัวเองราหูเป็นสมโนสมณะก็บอกว่าความรักนี่เป็นความรักที่แบบ เสมอต้นเสมอปลายไม่แสดงออกมากแต่เป็นความรักที่ไว้ใจได้เพราะว่าพระราหูเป็นเกษตรพระราหูเอื้อมถึงพระจันทร์ในเรือนสุภะมหาอุดก็แสดงว่าความจงใจหรือความปรารถนาดีต่อกันยังมีอยู่ เอ่ออาจจะมีความหึงหวงเข้ามาเกี่ยวข้องว่าพระอาทิตย์ในเรือนศาสตร์จะเอื้อมไปถึงปุตตะก็คือโยกหลังสามก็คือมีเรื่องปากเรื่องเสียงเรื่องคำในฐานะมิตรในฐานะคนห่วงใย ก็อย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปอย่าหงุดหงิดมากจนเกินไปเพราะว่าพระเสาร์นี่ก็คือความรำคาญ ความกังวลความวิตกความนึกคิดบนความรำคาญความวิตกความนึกคิดก็ยังมีความห่วงหาอยู่เพราะว่าพระเสาร์ก็คือความมั่นคงพระเสาร์ก็คือราชาโชคและที่สำคัญก็คือพระเสาร์นี่เป็นพันธุในเรือนที่ใกล้อยู่กับศาสตร์ชะคือแลกเรือนกันระหว่างดาวความรักกับความมั่นคงจึงมองว่าเรื่องของความรักและความมั่นคง อยู่ในลักษณะที่ดีถึงดีมากนะครับ เรื่องคู่ เรื่องคู่เรามาดูเรือนปัตตนิ ปัตตนินะครับเป็นพระศุกร์พระศุกร์เป็นมหาจักรได้หนึ่งแต้ม สองพระจันทร์อยู่ในเรือนสุภะนะอยู่ในเรือนสุภะแต่ว่าไปเกาะ ไปเกาะอยู่ในจังหวะของพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหรือพระจันทร์ครึ่งซีกนี่พระจันทร์เป็นเรือนอุด ในนวางจันทร์มาอยู่เรือนอาทิตย์ก็แสดงว่าความรัก การใช้ชีวิตคู่ นะครับมีความสุขมีเรื่องเล็กๆน้อยๆก็สามารถจะตกลงกันได้เพราะว่า ดู ในดวงนวางจักรแล้วเนี่ยดวงชั้นในแล้วเนี่ยตัวเองเป็นมหาจักรก็คือพระอังคารในราศีกันดวงชั้นใน มีพระพุธเป็นเป็นทั้งเป็นเกษตร แล้วก็เป็นอุดในราศีกันด้วยมีพระเกศอยู่ด้วยฉะนั้นบนความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันหรือแตกต่างกันแต่ก็ความปรารถนาดีหรือความ หวังดีต่อกันหรือการใช้ชีวิตคู่นั้นก็ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข อาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆ เข้ามาบ้างนะครับ ในเกณฑ์ของชีวิตคู่มันก็จะมีเรื่องของพระจันทร์ซึ่งเป็นมหาอุดไปอยู่เรือนปัตตนิมีเกณฑ์เดินทางเกณฑ์เดินทางไปพบญาติเกณฑ์เดินทางไป ติดต่อเรื่องเอกสารฉะนั้นชีวิตคู่ช่วงนั้นก็จะมีเรื่อง เรื่องสำคัญสำคัญให้เข้ามาตัดสินใจในแง่บวกนะครับ เอ่อเรื่อง โชค นะครับเรื่องโชคนี่ก็ต้องบอกว่าถ้าเรามาดูโชคเราดูลาภะ ลาภะก็คือพระพุธใช่ไหม แล้วก็มาดู กัมมะ ลาภะกัมมะกระดุมพระสามตัวกระดุมพระเป็นพระศุกร์ได้หนึ่งแต้ม ลาภะเป็นพระพุธพระพุธเป็นมหาอุดได้สองแต้ม แล้วก็พระจันทร์ พระจันทร์เป็นมหาอุดด้วย พระศุกร์เป็นอะไรครับเป็นมหาจักรด้วยฉะนั้นลาภหรือผลประโยชน์ที่ควรจะได้ของชาวราศีพิจิก มันมีเกณฑ์อยู่อย่างหนึ่งก็คือ มีเกณฑ์ตกลงเรื่องเอกสาร แต่ถ้าให้ผมดูแล้วผมดูทักษะประจำเดือน ประจำเดือนมกราพระพุธนี่ก็จะเป็นกาลี ทักษะปีพระพุธเป็นอุด ทักษะดวงเมืองพระพุธเป็นสีโดยสรุปแล้ว ก็ บอกได้ว่ามีเงินก้อนหรือมีเงิน เป็นกอบเป็นกำหรือมีเงินเก็บอยู่ในลักษณะที่พอสมควร แล้วก็เงินตัวนี้ มันก็จะไปเชื่อมกับพระจันทร์ซึ่งเป็นมหาอุดเชื่อมกับพระศุกร์ซึ่งเป็นมหาจักร นะครับว่าท่านเอาเงินส่วนนี้ไปชำระหนี้ ผมมองเรื่องการไถ่ถอนเรื่องการชำระหนี้ เช่นที่ดินอสังหาริมทรัพย์บ้านหรือเป็นหนี้กับหรือเป็นเป็น หนี้หรือเป็นลักษณะเงินเครดิตหรือเงินที่ได้เอามาทำธุระบางอย่าง ครับในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องเงินแต่เดือนมกรานี้เป็นจังหวะของการมีเงินท่านก็มีเงินได้เงินนำเงินตัวที่ได้นี้ไปชำระ ไปชำระหนี้หรือไปถ้าอีกมุมหนึ่งก็คือผมมองว่าไปไปถ่ายถอนทรัพย์สินที่มีมูลค่าค่อนข้างจะมาก ฉะนั้นในมุมของผมผมก็มองว่าเป็นโชคเพราะว่าการเป็นเป็นหนี้ หรือการติดค้าง มีปัญหาเรื่องการชำระเครดิตหรือความเชื่อถือมันก็จะลดลงผมว่าเป็นจังหวะของชาวชาวพิจิกที่นำเงินส่วนนี้ไป ไปชำระก็ได้ ไป ซื้อก็ได้ ซื้อนี่ก็คือตกลงกันแล้วมันไม่ได้ไม่ได้เลยครับไม่ได้ดังดังที่เราต้องการ ก็ชะลอเอาไว้จังหวะนี้เป็นการตกลงกันได้ก็นำเงินนี้ไปชำระ ชำระหรือค้างชำระที่มีมาก่อนหน้านี้ ก็สามารถไถ่ถอนอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์ที่มีมูลค่ามากๆมาเป็นของตัวเอง ฉะนั้นชาวราศีพิจิกสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเปิดตัวได้ ลง ทำธุรกิจได้งานที่ทำ ที่คิดเอาไว้ช่วงนี้สามารถลงมือได้เลย เพราะทุกอย่างมีความหลากหลายมีทั้งความสามารถมีทั้งเงินมีทั้งทรัพย์มีทั้งคนที่อุปถัมภ์ฉะนั้นคนที่จะลงเรื่องการแข่งขันหรือคนที่เห็นต่างหรือคนที่ไม่เห็นด้วยถ้าเปิดตัวช่วงนี้ หรือลงมือปฏิบัติช่วงนี้สักระยะหนึ่งจะได้รับการอะไรครับได้รับการช่วยเหลือดูแลเช่น ในดวงชั้นในมีพระเสาร์เป็นราชาโชค ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง แล้วก็มีพระอังคารเป็นมหาจักร คือเจ้าเรือนพิจิกมีพระพุธดาวเจรจาดาวสื่อสารดาวการค้าหรือลักษณะข้อตกลงต่างๆที่เป็นบวก แล้วมีพระฤหัสบดีอยู่ในเรือนสุภะเป็นมหาอุด แล้วก็มีอะไรครับ มี ดาวใหญ่ดวงหนึ่งก็คือพระราหูเป็นเกษตรคู่กับมฤตยูก็คือ พลิกพื้น พลิกฟื้นโอกาสดีๆนี้ มาเป็นจังหวะที่เราจะต้องลงมือปฏิบัติหรือทำสุดท้ายเลยก็คือสิ่งที่เป็นข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือให้ชาวพิจิกเปิดตัวทำอะไรที่ตนเองอยากจะทำแล้วก็เหมาะ หรือเป็นจังหวะที่จะต้องขอความร่วมมือ เหมาะที่จะเป็นจังหวะซึ่งจะต้องเปิดตัวและก็ ชาวพิจิกมีความหลากหลายในความรู้ความสามารถมากฉะนั้นเป็นจังหวะที่ดี สิ่งที่อยากจะให้ทำก็มีอยู่นิดนึง ซึ่งในเดือน กุมภาโดยเฉพาะในช่วงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับช่วงนั้นนะครับ มันมี พิษนาคเกาะในเรือนศุกร์ พิษนาคเกาะในเรือนศุกร์นี้ถ้าดูพระศุกร์ในพื้นวาสนาแล้วก็จะเป็นปัตตนิกวินาศ ฉะนั้น ในกรณีที่ คนที่มาร่วมงานหรือคนที่อยากจะช่วยเหลือมีการเลื่อนออกไปหรืออะไรออกไปไม่ตรงเวลาที่เราอยากจะได้หรือกำหนดในท่านก็ ในเมื่อพระศุกร์เป็นพิษนาคนี่ก็ คำแนะนำเบื้องต้นไม่อยากจะให้ไปเที่ยวทางน้ำประการต่อมาก็คืออยากจะให้อะไรครับในเมื่อตัวเองเป็นอะไรเป็น ชาวพิจิกอยู่ใน ลักษณะของ ราศีของแมลงป่องถ้ามีคนลุกลานหรือมีคนไม่เห็นด้วยอะไรต่างๆก็ปกป้องในสิ่งสิ่งที่ตนเองอยากได้หรือสิ่งที่ตนเองจะทำถ้าเป็นไปได้อ่าก็ปล่อยปลา เพราะว่าปล่อยปลาในที่นี้ก็คือ ปลาอะไรที่มันมันมันมีหนวดใช่ไหมหนวดนี่ก็มองไปที่ปลาดุกหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านไปดูกันแล้วกัน อ่าเพราะว่าพิจิกนี่ก็คือแมลงป่องฉะนั้น ให้ชีวิตเป็นทานกับปลาที่มีลักษณะ เป็นหนวดมันก็จะสอดคล้องกับชาวพิจิก วันนี้ก็นำสิ่งละอันพันละน้อยจุดเด่นที่ชาวพิจิกมีก็ถือได้ว่ามีองค์ประกอบที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสุขที่เกิดขึ้นจากครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกื้อกูลช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นความมั่นคง เพราะว่าพระเสาร์อยู่ในเรือนพันธุพระเสาร์มาเกาะในนวางคารเป็นราชาโชค ฉะนั้นการเดินทางไกลทางใกล้หรือลักษณะงานระยะสั้นงานระยะยาวธุรกิจระยะสั้นระยะยาวมันเป็นจังหวะของการเปิดตัวและนำไปสู่ความสำเร็จวันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำลักษณะเด่นๆของชาวราศีพิจิกมาฝากว่า ราศีพิจิกในช่วงเดือนมกราเป็นดาวหรือเป็นดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเป็นดวงขับผลคือมองไปข้างหน้า บริวารให้ความช่วยเหลือผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ผู้มีอุปการะคุณให้ความอนุเคราะห์แล้วก็เป็นลักษณะของการควบคุมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยความรู้ความสามารถเขาเรียกว่าดวงขับพล นอกเหนือจากนั้นแล้วก็คือว่านานๆที นพเคราะห์หรือดวงดาวจะโคจรมาครบหกราศีตนเองอยู่ข้างหลังเป็นดวงคุมผลและเขาขับเคลื่อนไปข้างหน้า มองความสำเร็จและความ ความก้าวหน้าในการประกอบสัมมาอาชีพและก็ ชีวิตของการทำงานชีวิตของนักธุรกิจชีวิตของคนที่จะใช้ปกติให้มีความสุขวันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้ก็ปล่อยปลาเพราะว่าพระศุกร์ ในจังหวะหนึ่งพระศุกร์มาเกาะพิษนาคเว้นกิจกรรมทางน้ำ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ให้ทานกับสัตว์ที่ เป็นสัตว์น้ำโดยเฉพาะปลาที่มีหนวดตามความเชื่อของคนโบราณวันนี้ผูกดาวเตือนเบือนก็ไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ